สวัสดีค่ะ พบกับ May Laoshi นะคะ วันนี้จะชวนทุกคนมาฝึกอ่านภาษาจีน ผ่านนิทานที่คำศัพท์ง่ายๆนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาที่ www.chinesebymay.com นะคะ ต้องมี W 3 ตัวด้วยนะคะ เวลาพิมพ์ที่เบราว์เซอร์นะคะ หรือพิมพ์ที่หน้าแรก Google ก็ได้นะคะ www.chinesebymay.com จากนั้นนะคะ ก็ให้มองหาเมนู My Class นะคะ ตรงนี้จะมีเนื้อหาที่เราจะทำเอาไว้ตามระดับภาษาจีนของทุกคนนะคะ ให้เราเลือกที่ Intermediate นะคะ จากนั้นค่ะ ก็ให้เลือกอีกครั้งที่ Reading Fairy Tale นิทานจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ โอเคนะคะ เรื่องแรกที่เราจะมาอ่านด้วยกันวันนี้ค่ะ มีชื่อว่า小兔子找萝卜นะคะ 萝卜หรือหูหลัวปัวก็คือแครอทนั่นเอง ลูกสีส้มๆนะคะ โอเค เรามาดูกัน แนะนำการใช้งานก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากจะอ่านพินอินทั้งหมดเลยก็ให้กดเปิดที่ตัวเมนูนะคะ แต่สังเกตว่ามันจะ ทับกันอยู่นะคะ อาจจะมองเห็นไม่ชัดนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราปิดไว้นะคะ จากนั้นค่ะ เราติดขัดตัวไหนเราก็แค่คลิกอ่านตัวที่เราอยากจะอ่านเพียงเท่านี้นะคะ เราจะแนะนำวิธีที่2นะคะ ก็คือตัวพินอินเนี่ยจะไม่บังสายตาการอ่าน ตัวอักษรจีนนะคะ และคำแปลก็มีให้นะคะ กดไว้นะคะ อันนี้คือการเปิดนะ ถ้าสวิตช์เป็นสีแดงคือเราเปิดนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ คำแปลภาษาไทยก็จะออกมานะคะ เลื่อนขึ้นไปค่ะ ถ้ายังไม่อยากอ่านคำแปลก็กดซ่อนไว้เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็สามารถฝึกอ่านได้เลย เรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ从前有一只小兔子，住在森林里。它非常爱吃萝卜。有一天，小兔子发现家里的萝卜都吃完了，它决定去找新鲜的萝卜。小兔子走呀走，走到一片菜地，它看见许多大萝卜长在地里。小兔子高兴极了。อ่านมาถึงตรงนี้ทุกคนพอจะรู้ความหมายใช่ไหมคะ 但是这些萝卜太大了，小兔子拔不动。它试了好多次，都没有成功。这时，一只小鸟飞来说：“小兔子，我来帮助你。”他们一起努力，终于把萝卜拔出来了。小兔子非常感谢小鸟，他们一起分享了美味的萝卜。从此，他们成为了好朋友。ต่อมาถ้านักเรียนนะคะอยากจะทบทวนคำศัพท์ค่ะ ก็ให้มาคลิกที่ป้ายสีส้ม ป้ายสีส้มเนี่ยทำไฮไลท์เอาไว้เพื่อให้ทุกคนสังเกตว่านี่คือคำสำคัญนะคะของนิทานเรื่องนี้ที่ทุกคนจะต้องได้กลับไปจากเปอร์เซ็นต์การอ่านทั้งหมดนะคะ ก็ค่อยๆอ่านดูนะคะ 爱吃ก็คือรักการกินชอบการกินนะคะ 萝卜นะคะ ฝึกอ่านทีละคำแบบนี้แบบนี้นะคะ吃完了นะคะ มีเยอะมากเลยนะคะ ก็ค่อยๆอ่านค่อยๆเก็บสะสมความรู้ให้ตัวเองนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะก็จะมีคำอธิบายให้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครชอบนะคะ พัฒนาทักษะการอ่านตัวเองแบบนี้ค่ะ เราสื่อก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาใช้สื่อการสอนตัวนี้นะ สามารถใช้ได้ฟรีเลย มีหลากหลายหัวข้อให้เลือกนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องของ May Laoshi ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ